สวัสดีครับ หลังจากที่รอคอยกันมานาน ปล่อยเบต้ามาให้ทดสอบกันถึง 6 เวอร์ชัน ในที่สุด Apple ก็ปล่อยอัปเดต iOS 14.7 ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้ทั่วโลกได้อัปเดตกันเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ iOS 14.7 ตัวเต็ม รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นที่รองรับ สามารถไปอัปเดตกันได้เลยนะครับสำหรับขนาดไฟล์เฟิร์มแวร์ในการอัปเดตเป็น iOS 14.7 ตัวเต็ม จะแตกต่างกันไปตาม iPhone แต่ละรุ่น และ iOS ที่ติดตั้งอยู่ในเครื่องด้วยครับ เช่นบน iPhone 7 Plus นี้ขนาดไฟล์ในการอัปเดตเป็น iOS 14.7 ตัวเต็มจาก iOS 14.6 อยู่ที่ 920.5 เมกะไบต์เท่านั้นครับ ของเพื่อนๆใช้เครื่องรุ่นไหนขนาดไฟล์อัปเดตเท่าไหร่กันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เราไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่ แก้ไขอะไรบ้าง และน่าอัปเดตแค่ไหนไปชมกันเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ ภายหลังการอัปเดต หมายเลขบิลใหม่ของ iOS 14.7 ตัวเต็มคือ 18G69 ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ใหม่กว่าเวอร์ชัน RC นะครับ เพื่อนๆที่ติดตั้งเวอร์ชัน RC สามารถอัปเดตเป็นเวอร์ชันเต็มกันได้เลยครับ การอัปเดตในครั้งนี้มีการอัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์สำหรับเครื่องในบางรุ่น เช่น iPhone 12 Pro Max เพื่อปรับปรุงแก้ไขการเชื่อมต่อแบบไร้สาย ของเพื่อนๆใช้เครื่องรุ่นไหน มีการอัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์กันบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ในการอัปเดตครั้งนี้ Apple ได้เพิ่มการรองรับการทำงานร่วมกับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไป MagSafe Battery Pack Power Bank แบบไร้สายระบบแม่เหล็ก ที่รองรับบน iPhone 12 ทุกรุ่น ตั้งแต่ iPhone 12 mini iPhone 12 iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max ครับ โดยจะเป็นเหมือน power bank แม่เหล็กแบบไร้สายที่แปะติดด้านหลัง iPhone เพื่อชาร์จได้ทันทีครับ โดยตั้งราคาไว้ที่ 99 ดอลลาร์ หรือประมาณ 3,200 บาทครับ แต่ในไทยยังไม่มีการประกาศราคาและวันวางจำหน่ายนะครับ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบเลยครับ โดย MagSafe Battery Pack จาก Apple นี้จะต้องใช้งานร่วมกับ iOS 14.7 ขึ้นไปนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิว Power Bank แบบ MagSafe ที่ใช้งานได้ดี มีพอร์ตในการชาร์จอุปกรณ์อื่นๆอีกด้วย ในราคาประหยัดถูกกว่าของ Apple 5-6 เท่าเลยครับ เพื่อนๆสามารถดูรีวิวได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ การอัปเดตในครั้งนี้ในแอปสภาพอากาศมีการเพิ่มข้อมูลคุณภาพอากาศในประเทศแคนาดา ฝรั่งเศส อิตาลี เนเธอร์แลนด์ สเปน และเกาหลีใต้ แต่ยังไม่มีในไทยนะครับ ต้องรอกันไปก่อน ในส่วนของการแก้ไขบั๊กและข้อผิดพลาดสำคัญต่างๆ ใน iOS 14.7 ตัวเต็มนี้มีการแก้ไขบั๊กสำคัญร้ายแรง ที่ถูกค้นพบไปในช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เกี่ยวกับชื่อเครือข่าย Wi-Fi พิฆาตที่มีการค้นพบบั๊กโดยคุณคาว ซึ่งเปิดเผยบนทวิตเตอร์ว่า ถ้ามีการเชื่อมต่อกับเครือข่าย Wi-Fi ที่ตั้งชื่อเครือข่ายโดยมีเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ตามด้วยตัวอักษรอยู่ในชื่อ เช่น %p %s %s %h %n จะส่งผลให้เกิดบั๊กในการทำงาน Wi-Fi บน iPhone และ iPad ไม่สามารถใช้งานได้อีก รวมถึงไม่สามารถใช้คุณสมบัติต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ Wi-Fi เช่น AirDrop ได้อีกครับ เมื่อเจอบั๊กนี้การปิดเครื่องเปิดใหม่ก็ไม่หาย แต่การแก้ไขทำได้ไม่ยากด้วยการรีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายครับ ข้อมูลต่างๆในเครื่องไม่หาย แต่ต้องป้อนรหัสผ่านในการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ใหม่ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ เพราะยังมีการค้นพบบั๊กร้ายแรงเพิ่มเติมว่า ถ้า iPhone เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่ตั้งชื่อว่า %secret club %power คราวนี้ไม่เพียง iPhone จะไม่สามารถใช้คุณสมบัติต่างๆ ที่เกี่ยวกับ Wi-Fi ได้ แต่คราวนี้ร้ายแรงกว่าเดิมครับ รีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายก็ไม่หายแล้ว ต้องล้างเครื่องเท่านั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่เสียเวลาและยุ่งยากมาก เพราะนอกเหนือจากการล้างเครื่องใหม่ยังต้องเข้าไปแก้ไขไฟล์ backup บนคอมพิวเตอร์เพื่อลบข้อมูลที่เกี่ยวข้องและมีปัญหาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายออกก่อนครับ แล้วค่อยกู้คืนข้อมูล ซึ่งขั้นตอนค่อนข้างยุ่งยากและต้องรู้ด้วยว่าจะไปแก้ไขอะไรตรงไหนครับ และถ้าเพื่อนๆไม่ได้ backup ข้อมูลผ่านคอมพิวเตอร์ แต่ backup ผ่าน iCloud ซึ่งไม่สามารถเข้าไปแก้ไขไฟล์ข้อมูล backup ได้ งานนี้จบเลยครับ ต้องล้างเครื่องแล้วใช้เป็นเครื่องใหม่เท่านั้น
แต่ใน iOS 14.7 ตัวเต็ม Apple ได้แก้ไขบั๊กนี้แล้วครับ ไม่มีปัญหาเรื่องชื่อเครือข่าย Wi-Fi ที่มีสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์ตามด้วยตัวอักษรอีกต่อไปแล้ว
ในส่วนของการแก้ไขบั๊กที่หลายๆคนพบว่าในแอปเพลงหรือ Music ไม่สามารถแชร์ Playlist ได้ ตอนนี้ได้รับการแก้ไขแล้วนะครับ
นอกจากนี้ยังมีการแก้ไขบั๊กการทำงานต่างๆที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง และเพิ่มความปลอดภัยให้กับระบบอีกด้วยครับ แนะนำว่าควรจะอัปเดตครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใหม่ล่าสุดใน iOS 14.7 ตัวเต็ม ก่อนที่เราจะได้เห็นการอัปเดตเป็น iOS 15 ตัวเต็มปลายปีนี้ ถ้าไม่ถูกเลื่อนไปซะก่อน เราน่าจะได้อัปเดตกันในช่วงเดือนกันยายนหรือตุลาคมที่จะถึงนี้แล้วครับ แต่ตอนนี้เราต้องมาลุ้นกันว่า Apple จะปล่อย iOS 14.7.1 หรือ iOS 14.8 ตามออกมาหรือไม่ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมารีวิวให้ทราบเลยครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่ของ iOS 14.7 ตัวเต็มกันครับ การอัปเดตครั้งนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่ จะใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นหรือน้อยลง เพื่อนๆสามารถติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ